รูปปั้นโมอาย ความลับที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดิน เป็นเวลาหลายทศวรรษที่โลกต่างหลงใหลในความลึกลับของรูปปั้นโมอาย หรือโมไอ บนเกาะอีสเตอร์ หรือที่ชาวพื้นเมืองเรียกว่าราปานูอี ประติมากรรมหินขนาดยักษ์เหล่านี้ ดูเหมือนมีเพียงศีรษะขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่บนพื้น แต่เมื่อไม่นานมานี้ นักโบราณคดีได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจ ว่าใต้พื้นดินที่มองเห็นด้วยตาเปล่านั้น ซ่อนร่างกายที่สมบูรณ์ของรูปปั้นโมอายไว้ การค้นพบที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง การขุดค้นอย่างเป็นระบบโดย โครงการรูปปั้นโมอายเกาะอีสเตอร์ หรือ Easter Island Statue Project ได้เปิดเผยว่า รูปปั้นโมอายที่ตั้งอยู่บนเนินเขา ไม่ได้มีเพียงแค่ศีรษะอย่างที่เคยเชื่อกัน แต่มีลำตัวขนาดใหญ่ที่ฝังลึกลงไปใต้ดินหลายเมตร ร่างกายที่ถูกแกะสลักอย่างประณีตนี้ มีลวดลายสลักที่เป็นเอกลักษณ์ และแตกต่างกันไปในแต่ละรูปปั้น การค้นพบนี้ได้เปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับรูปปั้นโมอายอย่างสิ้นเชิง ก่อนหน้านี้นักวิชาการบางส่วนเชื่อว่ารูปปั้นเหล่านี้เป็นเพียงส่วนศีรษะเท่านั้น แต่ความจริงคือ ช่างแกะสลักชาวราปานูอี ได้สร้างรูปปั้นเต็มตัวที่มีรายละเอียดซับซ้อน ทั้งมือที่วางอยู่บนท้อง และลวดลายสลักที่ด้านหลังของลำตัว ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับรอยสักของชาวโพลินีเซียโบราณ จุดประสงค์ที่แท้จริงของรูปปั้น การค้นพบนี้มิได้เป็นเพียงเรื่องราวเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดเผยเรื่องราวเบื้องลึกทางวัฒนธรรมของชาวราปานูอีด้วย นักวิจัยเชื่อว่าการฝังร่างของรูปปั้นเหล่านี้มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญหลายประการ ซึ่งอาจรวมถึง พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ การฝังรูปปั้นลงไปในดิน อาจเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนา หรือความเชื่อเพื่อเชื่อมโยงรูปปั้นเข้ากับพื้นดิน และพลังของบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การกำหนดเขตแดน รูปปั้นโมอายที่ตั้งอยู่ตามแนวชายฝั่ง อาจถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ เพื่อแสดงขอบเขตของเผ่าหรือกลุ่ม และการฝังร่างของรูปปั้นของไปในพื้นดินของแต่ละเผ่า ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความเป็นเจ้าของที่ดิน ความคงทน การฝังร่างของรูปปั้นไว้ใต้ดิน เป็นการช่วยให้รูปปั้นตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคง และทนทานต่อสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนบนเกาะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบทางวิศวกรรมที่ชาญฉลาดของชาวราปานูอี เสียงเรียกจากใต้ดิน การสำรวจใต้ดินของรูปปั้นโมอายทำให้เราได้มองเห็นถึงความซับซ้อนของอารยธรรมที่สูญหายไป การค้นพบนี้เป็นเครื่องย้ำเตือนว่า ประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่สิ่งที่ปรากฏให้เห็นด้วยตา แต่ยังถูกซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน ที่รอการเปิดเผยเรื่องราวในอดีต ทุกวันนี้ รูปปั้นโมอายยังคงเป็นปริศนาที่เชื้อเชิญให้นักสำรวจและนักวิชาการจากทั่วโลก เดินทางไปค้นหาคำตอบ และทุกครั้งที่พวกเขาขุดลงไป พวกเขาก็ได้ค้นพบชิ้นส่วนใหม่ๆ ที่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราวของอารยธรรมโบราณนี้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าเสียงจากใต้ดินของเกาะอีสเตอร์ ยังคงกระซิบเรื่องราวของอดีตที่รอให้เราไปรับฟัง คุณคิดว่ายังมีอะไรอีกบ้างที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นดินที่เรายังไม่เคยค้นพบ